สวัสดีครับ ตอน 4 โมงแลงครับผมพี่น้อง หลังจากบ่ได้พ้อกันโดนกับบรรยากาศหาอยู่หากินทางน้ำแบบใส่เบ็ด <laughs> ช่วงนี้ส่วนหลายสิไปใส่กบเนาะ ใส่ตุ่ม ใส่ลอบ ใส่แงบครับผม กลับมาอีกเทื่อนึงครับผม คลองนี่มันดงปลาดุกใหญ่ชัดๆ นี่แหละ นี่ครับ เปิด น้ำก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงพี่น้องเอ้ย จักสิเอาจั่งใดดีครับนี่ เดี๋ยวก็น้ำขึ้น เดี๋ยวก็น้ำลดอยู่นี่แหละ เบิดปีครับ เสียงเครื่องสูบน้ำอยู่ทางหลังพุ้น ชาวนาน่ะสูบน้ำใส่เขาใส่นาล่ะ พี่ครับ คลองยาวไปพู้น เบ็ด 100 ครับ มาวันนี้ครับ เหยื่อเขียดล้วนๆ เลย ติดตามเบิ่งกันแล้วกันครับ ว่าสิย่างข้ามไปทางไฟใส่ฝั่งทางพุ้นละ ฝั่งทางพุ้นมันย่างง่ายนะ น้ำมันลดแล้วครับ ฝั่งมันย่างได้แล้ว ย่างเลาะใส่ไปพู้น ข้างป่าไปพุ้นละ ฝั่งทางพี้มันสั้นครับ ขึ้นลงขึ้นลงลำบาก เดี๋ยวที่กลับมาเจ็บขาบาดเจ็บอีก ลำบากทีเดียวครับ ย่างข้ามไปพุ้น ถ้าพุ้นย่างง่ายเลยบัดนี้ ฮ้อนอบอ้าว ฝนน่าสิลงแท้แน่นอนครับ คืนนี้ มื้อแลงนี่ เหงื่อแตกสะๆ เลย <laughs> ติดตามเบิ่งครับ ขอตัวเตรียมอุปกรณ์จักหน่อยก่อน น้ำมันสิขึ้นสิลงแบบใดน้อยเนาะ สิบ่ยับเขียดหมดคืนติน้อยเนาะ เมื่อวานมาน้ำขึ้นเป็นเม็ด อันนี้น้ำลดลงไปอีกแล้ว โอ้ แย่เลยแบบนี้ ปวดประสาทซะเหลือเกิน โอ้โห ข้ามฝั่งมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หลังแรก แหกหมานเด้อผู้บ่าวเอ้ย ลงทุนย่างข้ามมาปะเนี่ย หมายงามครับพี่น้อง มีป่าผักบุ้ง มีป่าผักตบเนาะ น่าสิเด็ดอยู่ครับ เด็ดไม่เด็ด เดี๋ยวก็ฮู้ดอก มีปลาสวบแน่บ่ล่ะ ปกติค่ำมาแลงมาเนี่ยมันสิกุบกับกุบกับโลดเด้ คันมันมีตัว ตามหาไซโลครับ ด้วยเหยื่อเขียด โอ้ น้ำเขาบุด ตามหาปลาช่อนไซโล มีบ่ล่ะ พาดน้ำเขาบุดย่างข้ามมา ไปต่อครับ นี่หญ้าหนาโพดพี่น้องเอ้ย ปลาสิเข้ามาฮอดฝั่งบ่บุ ต้องมีผักบางๆ จักหน่อยครับ จังแม่น เอาปลาค่อใหญ่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่เด้อ บ่ต้องใส่โลก็เอาเกือบๆ ก็ได้ดอก <laughs> พุ้นหลังแรกเฮา เขียดดิ้นดองๆๆ อยู่พุ้นครับ อันนี้หลังสอง สิใส่ขึ้นไปทางพุ้นก่อน แล้วใส่ไปสุดพุ้นแล้วสิย้อนกลับมาทางพี้ครับ ติดตามเบิ่งพี่น้อง ใส่ คันมีหม่องใส่หมดจัก 100 หลังนี่สิเป็นจั่งใดครับ <laughs> อาจสิบ่ยามเร็วดอกครับ ประมาณ 2-3 ทุ่มพุ้นละจั่งยาม ยามรอบเดียวก็ได้ดอก หม่องมันย่างยากครับ โอเคครับ ติดตามพี่น้อง รถหลังพุ้นนี่ อยู่ฝั่งทางพี้เด้อพี่น้องครับ บ่ทันได้ข้ามไปครับ ส่องไฟมาเห็นหลังกลมๆ ไอ้คันกลมๆ อยู่นั่น บ่เป็นตาอยู่ได้กินแนวนี้ <coughs> มันมีอาการยึกยักยึกยักเลย บ่สวนบ่หยัง ซื่อๆ อยู่ เป็นตาอยู่แล้วกินแล้วนี่ หลุดแท้ๆ เกาะคักเกาะแน่แท้ โว้ย พูดหน่อย เสียบเหยื่อกันครับ เบ็ดล่าเลย อิหยังกินแนวนี้เนาะ งูนี่ไหน งูมันต้องดึงเข้าฝั่งแหม บ่ค่อยใหญ่ติ ใส่โลติ เอาเบ็ดล่านี่ล่ะใส่มัน บ่ได้ยามดีดอกพี่น้องเอ้ยเบ็ดเฮาครับพี่ อยู่ตั้งโดนตั้งนานบ่ตกได้ฝนน่ะ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงอยู่ซื่อๆอยู่ ยามเบ็ดได้หาหลังฝนเทจากลงมาป๊าดพี่ นี่ละแนวใดเฮาครับพี่น้อง ยามรอบเดียวเลย ฟังมันยางยากครับฟังทางฝนเนาะ เบ็ดประมาณ40หลังก็ได้ซ้ำนี่ละ <laughs> กบใหญ่ตัวหนึ่ง กับปลาคอ ไข่เป็ดไข่ไก่3ตัวครับซ้ำนี่ละ โอ้ยขี้ไล่ขนาด ขี้ไล่บ่ปานใดดอกครับมันยากตัวน้ำฝนนี่แหละโอ้ยงึดหลาย นี่ครับเอา มื้อเช้ายังค่อยลุ้นน้ำกันไหมครับ นี่เสียงหลังคายังปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ฝนหัวกระเซ้าครับ ตกยางแห้งแล้วเปิดกล้องก็บ่ได้เนาะสปอตไลท์พวกกล้องมันสิเปียกครับ กล้องบ่ได้ดอก กล้องมันกันน้ำได้เนาะ แต่ว่าสปอตไลท์เนี่ยที่ <laughs> แต่ทำนี้ละโอเคมีความหมายมาฝากทำนี้ละพี่น้องรอบค่ำครับผม ต้องลุ้นนำกันมื้อเช้าที่เที่ยงนึงครับ ราตรีสวัสดิ์ครับคืนนี้ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกคือเก่าเช้านี้ <laughs> กู้เบ็ดยามเบ็ดเนาะครับสามหลังละ ว่ามีหยังเลยซื่อๆอยู่ เอ๊ะเมื่อวานน้ำแดงๆน้ำขุ่นๆตื่นเช้ามาน้ำใสน้ำเน่าแล้วครับพี่น้องนี่ อุ้ยคันพี่ คันหักครับพี่ เจ้าทินมาเล่นปลาเฮาติ ป้าโต เหลือแต่ตอเขาเลาะ ไปใส่ละ เดี๋ยวครับปลาเขาบงปลาพักกระเฉด แต่ว่าน้ำเริ่มบ่ดีแล้วครับนี่ จากน้ำขุ่นๆแดงๆครับเศร้ามา น้ำเน่าครับ โอ้ยคือบ่เนาะเช้านี้เนาะ ขาวๆอยู่ทางล่างมันแม่นบ่พี่น้อง ส่วนหลายไม่ได้กินหลุดครับ โอ้ปลาดุกพี่ ไอ้ดุกไอ้ดุก ปลาดุกกินเขียด เพีย แน่นอนแน่นอน อย่ามาเป็น10แล้วมั้งเนี่ยพี่ครับ บ่หล่อนก็กินหลุดครับปลาค่อน้อยบ่กวนเบ็ดเฮา ดูให้อีกบ่เนาะหลังนี่เนาะ เอ๊ะบาด โอ้ย ค่อยลอย ไปทางเขาอีกแล้ว เฮ้ย ดึงจนคันจมเบ็ดล่าหมดสิ ตัดสายถิ่มครับ ยามเป็นสิบ ไม่มีอะไรเลย มีแต่อาการซื่อๆ แย่อยู่แบบนี้ นบนับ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  ยังอยู่บ่ล่ะครูบา เยอะเยอะ ขอครับตัวนี้ โอ้ยังอยู่ไห่อยู่เนาะ ส่วนหลายมีแต่หลุดครับ หลังทั้งนากันนะที่ถือประมาณสองหลังพี่น้องได้ยินเสียงอยู่ครับ แต่ว่าปลาถึกเบ็ดหรือปลาสวบเงียกับบ่ฮู้เด้อ จังโบบะโบบะอยู่ ถึกเบ็ดหรือว่าไล่กินลูกปลาหน่อย ในป่าผักบุ้ง ถึกน้ำมูนี่ เห็นว่าก็ได้ ใหญ่ยางฟรีหลายอย่ามาให้เด้อเทียเด้อบัดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ เพิ่นนี่ละ เสียงมันใหญ่ปานใดครับ เดี๋ยวพอมีแห้งยางอยู่พี่ <laughs> เอาข้อน้อย ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่ไก่ตัวนี้ เอาไว้ก่อนนะเฮา กำลังใจมาช่วงท้ายๆ ครับ ทางผลบ่คือเลย หลังต่อไปก็น่าสิถืกคือพี่น้อง คันเปียกๆ ปลาผักบุ้งบางๆ น้ำตื้นๆ เก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง อุตส่าห์คุยอยู่อย่างดี ว่าเจ้าของใส่เบ็ดได้ 40-50 หลังซั่นว่า <laughs> เบ็ดที่ใส่ไป 36 หลังครับพี่น้อง พุ้น เบ็ดบ่ได้ใส่เมื่อคืนนี่ครับ เบ็ดเอามาเป็นร้อยครับ บ่มีหม่องใส่ซ้ำ น้ำมันแห้งครับ น้ำมันขาดแล้ว มันน้ำสิหลายซั่นเด้อ นี่ปลาของเฮาครับ เมื่อคืนได้ไปเท่าใด สามโต สี่โตกับกบ เช้ามาก็ได้สี่โตครับ ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยสามโต เหยียบตึกของไว้อีก คักเนาะ นี่ครับ น้อยแน่ๆ ไข่เป็ดไข่ไก่ ใส่รุ่นป่นรุ่นแกงครับ สามโต กับปลาดุกตัวหนึ่ง นี่ รัสเซียบ่เพิ่นนี่ นี่ ซุมเฮากินบ่ได้ ซุมนี่ก็เอาไปเป็นเหยื่อกบได้เนาะ เอาไปใส่กบได้ครับ ซุมปลาที่มันบ่หายใจแล้วนี่ ซุมสดๆ นี่ก็ขังไว้ เอาไว้ถ้าป่น มื้อหน้า มื้อหลัง <laughs> แปดตัวครับ กับเบ็ด 36 หลัง อุ้ย ผิดคาด บ่สมความตั้งใจเลย ว่าสิได้พ้อบักใหญ่ๆ จักโตสองโตก็บ่มีเนาะ แต่ว่าเสียงสวบก็มีอยู่ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะปลามันหนาก็ได้ครับ ปลามันบ่ออกมาหาเหยื่อเฮาเนาะ แนวกินมันหลายครับ ปลาหนาๆ เนี่ย ปลาผักบุ้ง ปลาผักตบมันหนาแล้วมันไล่กินลูกปลาได้ง่าย มันก็บ่สนใจเหยื่อเฮาแล้ว บ่คือที่โล่งๆ ที่โล่งๆ มันไล่กินลูกปลายาก มันก็กินเหยื่อดีครับ ประมาณนั้นล่ะ บ่เว้าหยังหลายดอก อยากอายเขา ลาไปก่อนครับ สายๆ มื้อนี้ คักขนาด สวัสดีครับ ผมพี่น้อง พ้อกันใหม่ครับ ฝากกดติดตามตอนหน้านำกันแล้วกันเด้อ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ ทั้งสองช่องทาง สองแพลตฟอร์มมันละ พิมพ์ค้นหาเอาโลดครับ หนุ่มทุ่งกุลา ว่าซั่นว่า มีบรรยากาศ มีอรรถรสให้รับชมรับเบิ่งหลากหลายครับพี่น้อง ไป เมือบ้านเฮาก่อน โอ้ แย่เลย ถือว่าขาดทุนเด้นี่ ปลาแปดตัวนี่ กับค่าย่างนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> อุ้ย ถึงย่างข้ามน้ำเพียงแอวพี่ครับ ถึงย่างน้ำฟังก็ยาก เอาละ ลาอย่างเป็นทางการครับผม สวัสดีครับ พ้อกันใหม่พี่น้อง